สวัสดีคุณพ่อชัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันเป็น
เอ่อตัวเลขก็คือมันเป็นชุดที่เข้าคือชุดเต็มบ่พ่อ
ชุดใหญ่ ชุดเต็ม
อืมคือชุดแรกแม่นบ่ค่ะ
ชุดแรกนะชุดอันมันมีอยู่เก้าตัวกับเก้าเก้านั่นล่ะชุดนั่นล่ะ
เข้าหยังเข้าสองศูนย์บ่
มันเข้าสองศูนย์
อ๋อ ชุดเก้าตัวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มื้อนี้ก็เดี๋ยวคิดคำนวณสดๆนะคะ
หก
FC ให้พอใช้คิดคำนวณสดๆให้ เป็นอยากวินวินหัวแม่เอ้ยวินหัวบ่
เป็นอาการแนวใดบัดนี้
อันซุมื้อนี้คนแฮ่งอยากไข้เด้
อืม
หลายอยู่
ไข้หวัดใหญ่
เพราะว่า
จักเป็นจั่งใด
แต่ว่ามันเป็น
เพราะว่าโควิด
บุเนี่ย
อีหยังล่ะเนาะครับเป็น
สายพันธุ์ใหม่เด้
ครับแม่นอยู่ครับได้ยินข่าวอยู่
เนาะ
อันลูกสาวอยู่กรุงเทพโทรมาว่าแม่ไหลแรงกว่าเก่าเด้ว่าซั่น
ทางมัน
เว้าเป็นตาย้านแท้เนาะคิดนำลูกนำเต้าเนาะ
ไหลแรงกว่าเก่า
เราก็คิดนำลูกนำเต้าเด้
อันบ่เศร้าก็คืออย่างเดียวว่าซั่น
โอ้ยเว้า
กลับบ้านเก่าบ่ครับ
ตัดตัว
เว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้
เอา กับผมยังนะครับ รักษาสุขภาพไปเด้อ
แม่ไปใช้อยู่บ่ซั่นโอ้ย
FC นะครับ
โอ้ยอย่าฟ้าวหลายรางวัลบ่ทันได้ได้อยู่เฮ้ย
หาถึกรางวัลที่หนึ่งสกอนเดอร์คอยเป็นหันเป็นหนี
จังจังไปกับใครอยู่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้เบิดหนีเบิดสินกันเด้อ
ก็อยากได้รางวัลอยู่เห็นว่าก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยว FC นะคะสำหรับงวดนี้รอลุ้นตัวเลขนะคะ
เพิ่นนั่นแล่นไปใส่ล่ะเพิ่นยังใส่
ครับ
กับพ่อชัยนะคะต่อ
ก็ปังเหรอครับ
โอ้ยอย่างไรเลย
งวดนะคะ FC
ไปหาหลีแล้ว
แมนเขาในห้องน้ำ
เอาคันมาเอามือนั่น
หึ
เอานั่นที่มีสองคูหนึ่งสามตัว
เอ้า
สองคูนั้นมันหนึ่งสองศูนย์เขียนไว้นะ
ของน้องอันยัง
ครับครับชุดเต็ม
หนึ่งสองศูนย์น้องปกป้อง
ก็พ่อ น้องปกป้องบอก
จับอยู่ใส่บนนี่เขียนไว้อยู่เมื่อ
หนึ่งสองศูนย์บ่
ถ้าเขียนไว้มีหนึ่งสองศูนย์กับอันเจ็ดเจ็ดหก
เอาไม่เอา เอาไปผม
บ่
จ้ะ
เอาแบบแบบเดียว
เจ็ดอันเจ็ดหกหนึ่ง
ค่ะ
เขียนไว้เมื่อนั้นแกเขียนไว้มันดอก
เจตัง
มาที่มาเขียนไว้อยู่อยู่นี่มันเขียนว่างไว้อยู่
บ่
ครับ
พอนออกมามันเลยกำ
โอ
กำทิ้ม
เจตังว่าอยู่
มีอยู่มีอยู่อันสองคู่เท่านั้นเด้
ค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องมาบ่เจอกันกับพ่อชัยนะคะ
พอใช่ไปเอาบุญบังไฟ
งวดนี้เพิ่นเขียนให้ไปพ่อ
มันโทษ
บ่
บ่
เขียนให้แน่อันบ่อันเว้าแน่บอกแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าห่วยบอกยังได้เขียนเอาตัวสนุก
บ่
อันเพิ่นเห็นอยู่ในไสแล้วอยู่ในอันนี้ล่ะเพิ่นก็เลยเขียนเอา
ไปไสแล้วบัดนี้ ไปไสแล้วบัดนี้
เขาห้องน้ำเนี่ย
ไปทางไหนแล้วในห้องน้ำ
เห็นอยู่เมื่อกี้ เห็นมันแว่นไม่หันเข้าบ้านเนี่ย
เออ
ว่าในเฮือน
โอ้เสียดายเนาะ
ไปเฮือน
เจตัง
พอเอาชุดเต็มนะพอมันมันนั่งเขา
มันมีสุดเต็มมันมีเก้าโตวมันเด้
ครับเอาเกาโต
อ่ะเอาชุดเต็มลงซะก่อนพ่อ
เขาสุดเต็มนี่เห็นอยู่แต่ว่ามันสิได้มันสิได้สองหรือได้หนึ่งตอนนั้นบ่ล่ะ
บัดมื้อสุดท้ายจังคัดเอา
ครับ
หนึ่งมันก็เข้าหนึ่งอยู่ก็ได้อยู่คือกันน่ะหนึ่งหันแต่ว่ามัน
อืม เอาชุดเต็มแล้วให้เพิ่น
บ่ได้หลายแหมมันบ่แม่นตัวเก่งบอกง่ายๆเลขตัวหนึ่งหันหลายตัวเนาะ
พ่อก็โชคดีอยู่แม่นบ่ได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้อยู่ บ่ได้บ่ได้หลาย ลงสองอันนั้น ลงสองสองมือก็ได้ทั้งสองอันอยู่
ครับ
หลายอยู่คนถึง
คนถือน้ำหลายอยู่แม่นบ่
คนถือมันหลายเฒ่าพ่อใหญ่อั่นนี่เฒ่าก็มาเอานำนี่ล่ะ
ครับก็บอกเพิ่นสองศูนย์หรอ
บอก บอกอันหนึ่งสองศูนย์
ครับ
หนึ่งสองศูนย์เราบ่ตัดเด้ไปไปตัดสิบสองพุ่น
อืม สองศูนย์บ่เอา
โอ้ย ว่าว่ามักศูนย์มาซั่นน้อยเอาแล้วแต่แล้วแต่เนาะเอานี่
ครับ
มันมีอยู่แปดคู่เก้าคู่คือเก่า
จะคู่พอเก่า
เก้า
สามตัวแล้วพอ
มันมันสุดเต็มสามตัวก็สิอยู่ผมบ่ทันเฮ็ดเด้
ครับ
สามตัวมึงเฮ็ดบ่ก่อนเด้อ
อ่ะเอาสดๆนี่นะครับ
มันบ่ได้มันบ่ค่อยได้เฮ็ด มีแต่หนีกับหนี
เด่นหกเจ็ดแปดพอ
หกเจ็ดแปดอันแต่ว่าตัวเด่นมันคือหกนะ
ครับ
น้องป้องปกป้องแล้วเป็นคนมีเส้นเจ๊ตังก็เลยว่าบอกพ่อชัยอั่นถาม
อ้อ
นั่นละ
ปกป้องแหน่
เลยเพิ่นเขียนไว้มื้อนั้นเขียนเอาเจ้าของมักตัวใดก็เลยวาจั่งซี้นะ
ค่ะ เออ ก็เลยเพิ่นก็เลยเขียนให้
มันก็เปิดเบิ่งเด้ มันก็เปิดเบิ่งนำหมู่นี่ล่ะเปิดเบิ่งไปทั่วที่เปิดไปเขียนอยู่หั่นสิบ่เขียนกลับหลังดอกบาดนี้ว่าซั่น
บ่
หากก่อนเขียนกลับหลังให้ว่า
เพิ่นลืมเพิ่นลืม
สิบ่เขียนกลับหลังดอกว่าซั่น
แล้วเขียนกลับ
เพิ่นลืมอันเพิ่นปิดโดนเนาะ
เอาเขียนเขียนชื่อไว้นำเด้อหาหาอัน
เออ
เฮ็ดตังมาเพิ่นสิถามเด้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นอันพาไปนั่นน่ะเออ
หาบ่เห็นเนาะใบนั้นเนาะ
จะไปไสกันจังว่า
อืมเสียดายเด้อพี่น้อง
กำใส่ไฟแล้วมันมันอยู่นี่โดนนะคนบายดูโพด
เพิ่นให้สองหางบ่พ่อ
สองหาง มีมีเลขสามตัวสองหางเท่านั้น
ค่ะ แต่ว่าเราก็เคยเขียนให้ถูกอยู่ได้พี่น้องน้องปกป้องน่ะ
อืม
มาหลุดอยู่ประมาณสองสามงวดนี่ล่ะ แต่ว่าก่อนหั้นน่ะเพิ่นเคยให้ถูกสองงวด
คันเป็นคนไปตัดถืออันมันผันซิมันออกลางเนาะคันเป็นซื้อมันผันซื้อคันเป็นซื้อสามตัวมันก็บ่เข้าคือเก่าน่ะ
ค่ะ จ้ะ
สองศูนย์บ่ครับ
มันสองศูนย์มันหนึ่งสองศูนย์
มันต้องตัดเลนเลขลาวนั่นเลขน้องปกป้องนั่นเราต้องตัดเลนแล้วก็จับจุดเอา แม่นบ่พ่อมันจั่งสิเข้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขของพ่อชัยนะคะ
เขาเลขสามตัวนี่
ว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
แม่น
ลองเบิ่ง ซื้อฮอดยี่สิบตัวก็ยังบ่ถือเดะเดี๋ยวนี้
แม่นครับลอตเตอรี่เป็นกำมันยังว่าถือ
ว้ายก็ว่าทันตรวจอยู่ลอตเตอรี่สามใบเดี๋ยวนี้
ครับ
อยู่หั่น
ผมก็มักตรวจเรื่องเบอร์ครับผมบ่ค่อยตรวจในโทรศัพท์
บ่มักเด้ไปมักตรวจมันซั่นมื้อเอามาไปมื้ออื่นยังสิไปตรวจอยู่พุ่นล้วนนะ
ครับ
เราไปเข้าที่หาที่หยังนี่ก็ดีเดะล่ะ
ผมเอาให้ตรวจผมยังมาซื้อเรื่องเบอร์มาอยู่
ดี มันหยังบ่ท้ายมันผมบ่ได้เบิ่งตัวเขียนไว้อยู่ในเรือน
มาแดดเดียวโอ้หอมดีใช่ละ
โอ้ย นี่
โอ้มาหมดแดดเดียวก็หอมคักนะเนี่ย
อยู่ในนี่เนาะ เลข ที่เลขออกแล้วนะเขียนไว้อยู่นี่ดิโอ้ย
มาแดดเดียว
หาบ่บ่นึงหั่น
อันนี้สามพวงห้าสิบบ่แม่
ห้าสองห้าสองห้าห้าตัวหนึ่ง
แม่นบ่เยอะ
สามสามห้าศูนย์
จ้ะตำแผ่นยี่สิบ
โอ้สามแผ่นยี่สิบพี่น้อง
โอ้ย ตัวนี้มันเอา
สามแผ่นยี่สิบ
มันเอาหามาเป็นหลักร้อยไว้เนาะ
เป็นแบบ
เอาไม่ได้ปะ
ครับ ได้ครับได้
อ้าวซื้อเท่าไหร่
เอาหามาเป็นหลักร้อยซะห้าศูนย์หกจังซี่นะ
ครับ
ห้าหกศูนย์จังซี่
อ่ะตัวนี้
เฮ็ดหาได้บ่นี่
ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ขาตัวนี้ทิมเลย
เออเอาใหม่เลยเอามาลงนี่มาลงนี่
ขาทิมเลย ครับเดี๋ยวมาลงข้างบนเอา
โอ้ยบ่แม่นนี่นี่แหม
ฮะตัวนี้บอกครับ
ตัวผีเด้
อืม
หือ
อ่ะ
มันไปขา
เอ้า
ผมยัง
ตัวนี้ตัวนี้มันบ่ได้ขาดอกนี่ละตัวนี้
ครับ เอาห้า
ห้าหกศูนย์
หกศูนย์
เอาคือบ่เอาเบิดโลดขาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
บ่แล้วมันมันมีหม้องมันเสีย
บ่
บ่ได้เบิ่งนะเสีย
มองอย่างผมเขียนให้ไหมเลย
เออ
เขียนแผ่นใหม่ซะบ่งาม
เขียนคือเก่า สวยสวยนี่ก็สวย
มันตัวนั้นแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าจะมาเอาของสุดท้ายอีกอยู่
บ่บ่มีเมจิกเขียนเลยเอาส่ำนี้ <laughs> ย้านเมจิกหมดบ่
ห้าหกศูนย์
ให้ไว้ก็หลายๆห้าหกศูนย์
จ้ะแม่
โอ้ยอ่อนคือแดดทางอุบาท
ไปตลาดที่เก่าบ่ครับ
อืมมื้ออื่นนี่
มื้ออื่น
อืม
ของอยู่ในน้ำของหาบ่ทันหมดอยู่
เพราะว่าจังสิอันนั้นเด้จังสิ
ขึ้นมาอยู่
คือเว้าดีแท้
ไปยามกุ้งยามปลาซิว
ฮะ
บ่กุ้งสดบ่
กุ้งสดก็มีกุ้งอันนี้มันก็มีแล้วเอากุ้งสดไปเลย
มันมาฮอดตอนใดเวลาพ่อยามมานี่
แต่ว่าห้วยก็สิ
หกโมงครับ
โอ้ยแล้วก็เป็น
เออสองทุ่มนี่ล่ะโอ้สองทุ่มว่าสองโมงนี่ล่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ฮะ
สองโมงเช้า
สองโมงเช้า
หมายความว่าพ่อไปยามมาฮอด
ยามยามมื้อเช้าแล้วมายามมาขึ้นมาฮอดมันหลายอย่างแหมตกสองโมงกว่าพู้นน่ะ
อ๋อ มีหยังแหน่ มีหยังแหน่
จักอีโง่จักอิหยังแหน่หลายแท้ล่ะ
โอ้
หลายอันน่ะเทิงด่างเทิงหยังมันมันเนิดในน้ำ
เพราะว่า เทิงด่างเทิงหยังเทิงทุกอย่างเลยแม่นบ่
ทุกอย่าง
โอ้
พายเรือไปบ่ครับ
เครื่องนั่นแหล้ว
อืมเรือ
โอ้
อ๋อเรือ
เครื่อง
อายุส่ำนี้แล้วไปพายเรือ
เครื่อง
อันนี้ประมาณเที่ยงกับเป็นเขาเลย
ก็เหงาพอดี
แม่ก็ไปนำแม่นบ่
อ่ะ
บ่บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปแล้วยามเข้าไปขายพู้นน่ะ
มื้ออื่นก็สิได้หมกไข่ปลาอีกเด้
พ่อ พ่อไปผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว
หมกไข่ปลา
ป๊าดคือเก่งแท้วะ
หมก
ตะกี้ไปน้ำกัน
เก่งแท้พี่น้อง
ไข่ปลาหมกหยังหมกหยังมันมันหลายโพด
มันไปพายเรือซอยกันแน่น่ะ
บ่
แม่
ได้เครื่อง
บาด
ก็เป็น
มาว่า
นี้มันมีเครื่องแล้ว
ผู้คั่วปลา
อ้ออาชีพหาปลาพี่น้อง
มีเครื่องแล้วก็เลยไปผู้เดียว
อ่ะเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
บ่เฮ็ดก็ได้ก็พอได้อยู่ได้กินไป
ถูกก็เนาะอันนี้เนาะ
คือคันผู้ใดซื้อหมดซุโตเดะ
ครับ
ถ้าซื้อหมดซุโตนี่เฮ็ดมาเฮ็ดมันมันหลายเที่ยวแล้วแหมมันเลยบ่
อ่ะพ่อ
บ่ผิดบ่ค่อยผิดแหม
ถ้าซื้อหมดซุโตนี่ถูกแน่นอน
แต่ว่าพ่อว่าวงกลมให้ว่าสองตัวมักตัวใดสุด
ก็คือหนึ่งหั้นแหล้ว เอาเอาวงไว้แหน่
ๆ ครับ
วงจักสามตัวเนี่ย
วง ครับ
อี
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งแล้วหกห้า
ครับ
วงสามตัวนะ
หกห้า
เพราะมันเดินหกนะ
หกหนึ่ง หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยนะครับ เอาตัวเน้นนะครับ
อันนั้นอันนั้นเขาเขาสิบ่จับเอา <laughs> เขาบ่
ให้ให้เป็นนิโชคนำตัว
ตกขาเรา
กากบาท
กา
ติ
สีแดง
กากบาทไว้ออก
ถือว่าถูกแล้ว
เออ
สิบ่แตกสามโตหม้องกากบาทซะบ่น้อบาดนี้
เอา ที่จริงมันตัว ตัวพี่ล่ะสองตัวพี่ล่ะ
ครับ
เออตัวเก่าอยู่ในหันเนาะ
กับตัว
เอา
ค่ะ
เก่าตัวเดิมนะครับเพียงแต่สลับตำแหน่งนะครับ
ตามที่อั่นเขียนได้มันสามตัวบ่เข้านึงหั่นล่ะมันสิเข้างวดนี้บ่จักสามตัวเนาะ
ครับ
มันก็บ่คือ
อย่าลืมปล่อยทีมเด้อหกศูนย์ห้า
อ่า
พอใช่หาหกศูนย์นะครับ
อ่าอันนั้นมันเป็นตกอัน605
ครับ
มันก็ได้ตัวเดียวกันล่ะคันมันเราตัวเราหยังมันก็ได้คือเก่า
อืม ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ FC ของพ่อชัยเด้อพี่น้องนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าสองศูนย์นะพ่อเนาะ
20
จักงวดติดแล้วพ่อ
ชุดเต็ม ห้วยมันก็ต่อๆกันมามันก็หลายงวดโพดแหล้วแต่เป็นงวดใดเราก็ลืมเนาะถูกซุงวดนั่นล่ะเว้าง่ายๆโลด
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่าไล่ตาเลยสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
แต่ว่าคันเอา คันเอาหมดเด้
สองเจ็ดห้าห้าหกศูนย์นะครับสองเจ็ดห้าห้าหกศูนย์นะครับ
มักตัวใดก็เอาโลดอยู่ในหั้น
ครับ
มัก
แต่ว่าซุมวงนี่คิดว่าคิดว่าสิออกงวดนี้
หนึ่งสี่นี่สิบอกครับ
เอ้14แล้วก็61บ่
หกหนึ่ง
61แล้วก็
หกห้า
65
ครับสามชุด
หมายความว่าสามชุดนี้จะเป็นชุดเน้นหนึ่งสี่หกหนึ่งแล้วก็หกห้าสองเจ็ดห้าและห้าหกศูนย์จะมีเท่านี้พี่น้องที่เน้นนะคะ
ชุดเน้นชุดเน้น
ส่วนตัวอื่นนี่จะเป็นตัวรองบ่พ่อ
ก็ลองเบิ่งว่ามักบ่มักซุมนั้นก็เอาซุมนั้นเป็นตัวเด่นก็ได้
ครับ
ค่ะ อ่ะงวดที่แล้วเขาสองศูนย์เด้อพี่น้อง
เลขเต็มมัน6 เอ่อ 678 โอ้เลขเดิน678หนึ่งหั้นมัน123ซุมหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
อ่ะสรุป
มันเลขล่างบ่เข้านะเข้าเลข
พอใช่ให้แนวทางสองตัวมันอยู่เจ็ดชุดนะครับหนึ่งสี่เก้าสี่สี่ห้าหกห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดหกแปดหกหนึ่งและหกสองนะครับ จะมีเจ็ดชุดนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ
เจ็ดบ่หึ
งวด เจ็ดครับเจ็ดชุดครับ
แม่นบ่ล่ะ
แน่นครับ
สองสี่หก
โอ้ยเก้าชุดครับเก้าเก้า
แปดเก้าพอได้ดิ
เฮ้ยเข้าสุด
เก้าชุดนะครับเก้าชุด
เนาะ
เต็มน่ะมันก็คือหนึ่งหั้น
เก้าชุด ครับ
เออ อันนี้คือชุดเต็ม
หนึ่งหั้นมันมีเลขคู่ชุดเต็มชุดเต็ม
มันก็เลยเยอะแต่ถ้าใครอยากได้แคนแคน
เออมาเยอะแล้วผู้ใดก็ซื้อเอา
ถ้าใครอยากได้แคนแคน
เป็นแนวทางนะครับ
ก็
ให้จกเอา
ก็
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย
อ่า
นะคะ
ของคุณพ่อชัยนะครับ
จั่งซั้นล่ะเนาะ
แคนแคนพ่อให้สามหางแค่นั้นหนึ่งสี่หกหนึ่งและหกห้า
มิถุนายน
แม่น
ห้ามบอกว่า
2568
ซุมนี้ล่ะ
มันหลายได้คันมันว่า
ว่ากันว่าหลายก็บ่ได้เงิน
แชร์
คันว่ามันหลายก็จกเอาเนาะพ่อ
อ่าก็เอามักเอาตัวใดก็เลือกเอาเพิ่นยามมันออกมามันเสียดายเดะ
ได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภ
ค่ะ
คือหั้นถูกอยู่ซุมโทรมาหลายคนอยู่
ขอโชคมันมา ครับสำหรับวันที่ผ่านมาพ่อใจให้
ขอลงเลย อ่ะ
20 นะครับเป็นชุด
โอเคนะคะ ขอบคุณพ่อใช่หลาย ๆ จ้าสวัสดีค่ะ
ชุดเต็ม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ